สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสนะคะ แต่วันนี้เอมี่ไม่ได้มารีวิวอัลติสนะคะ มารีวิว Honda Jazz เข้าใหม่กันเลยนะคะ บอกเลยว่า Honda Jazz นะคะถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่เป็น rare item น่าใช้งานมากๆเลยนะคะคันด้านหน้านี้เลยนะจ๊ะเป็น Honda Jazz นะคะ 1.5 V Plus นะปี 2018 นะคะคันนี้เลขไมล์ 83,000 โล กับราคา 510,000 บาท บอกเลยนะว่า Honda Jazz นะถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่ออกมากี่ generation กี่รุ่นนะยอดขายนี่ถล่มทลายเลยนะแล้วก็บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ VTEC ที่แรงมากๆนะใครสาย Honda นะหรือกำลังลังเลอยู่นะคะบอกเลยว่าให้ชมคลิปนี้กันเลยนะว่า Honda Jazz คันนี้นะน่าใช้งานยังไงนะแล้วสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda Jazz สีเทาดำนะคะสีเดิมโรงงานเลยนะจ๊ะสีเทาดำสีเดิมโรงงานรถคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีเก็บสีไม่เคยผ่านการชนนะคะตัดต่อตัดแต่งจมน้ำนะคะกลับสีกอไมมารับประกันได้เลย 100% ค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ คันนี้นะคะไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะแล้วก็กระจังหน้าสีดำนะคะหุ้มด้วยกรอบโครเมียมนะคะแล้วก็มีกระจังหน้ารังผึ้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอก LED นะคะด้านล่างเนาะของโรงงานนะคะป้ายทะเบียน7กไก่ลอลิงนะ5997 กรุงเทพมหานครนะคะใครดูรถคันนี้แล้วอยากชมรายละเอียดเพิ่มเติมทักไลน์มาได้เลยนะจ๊ะที่ไลน์เอมมี่นะคะทักมาได้เลยนะ สภาพรอบคันบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนค่ะคันนี้นะคะเดี๋ยวเราพาไปชมจุดอื่นกันต่อเลยดีกว่าจ้า คันนี้นะเป็นแม็กอลลอยโรงงานนะคะเป็นแม็กสีบรอนซ์นะคะพร้อมยางมิชลินนะคะปี 2018 นะคะยางมิชลินปี 2018 นะคะสภาพก็ยางมิชลินปี 20 ขอโทษจ้านะคะคันนี้เป็นยางมิชลินปี 2020 นะคะเป็นอาทิตย์ปลายปีนะคะ สภาพโดยรวมก็คือใช้งานอีกยาวๆเลยนะจ๊ะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่แก้มนะคะ ของตัวรถเลยทั้งสองฝั่ง กระจกพับเก็บไฟฟ้านะคะคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะคะก็สามารถสตาร์ทเป็นปุ่ม push start ได้เลยนะ ด้านในบอกเลยว่าเป็นสีดำนะคะตัดกับทางตัวรถนะคะด้านนอกนะคะค่อนข้างดุเลยทีเดียวนะคะคันนี้นะคอนโซล Honda Jazz บอกเลยว่าออกแบบมาค่อนข้างดีนะคะถึงดีมากๆเลยนะคะคอนโซลด้านหน้าสวยงาม นะคะพวงมาลัยนะคะ สีดำ นะคะมี multifunction นะคะหน้าจอนะคะสัมผัสนะคะสามารถเชื่อมต่อต่างๆได้เลยนะที่หน้าจอนะคะคันนี้เป็นแอร์นะคะเป็นระบบแอร์ออโต้ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ขับง่ายขับสบายจ้า เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะเบาะหนังสภาพค่อนข้างดีเลยนะคะไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ยนะคะพร้อมพรม 3D นะคะตัดเข้ารูปอย่างสวยงามนะคะรอบคันด้านในหมดเลยนะคะบอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะจ๊ะ นี่เลยค่ะนะคะประตูทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะคนขับ1บานปรับออโต้ค่ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปุ่ม Eco Mode ค่ะคันนี้นะคะเป็นมีปุ่ม Eco Mode นะปุ่มประหยัดพลังงานนะจ๊ะบอกเลยว่าคันนี้นะสภาพดีงามมากๆเลยเดี๋ยวพาชมดูใบ PO ของคันนี้กันเลยนะคะคันนี้ Honda Jazz 1.5 V พัทนะคะปี 2018 เลขไมล์ 83,000 โลราคา 501,000 รถมือเดียวป้ายแดงรถบ้านนะคะ นี่เลยจ้าม่านบังแดดยังไม่ถูกการแกะถุงพลาสติกแต่อย่างใดนะคะก็ถือว่าสภาพดีนะเจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างแน่นอน 100% ค่ะนะ book service มีครบนะคะคุณลูกค้าสามารถนะคะเอารถคันนี้นะคะเช็คศูนย์ได้เลย เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงตรงที่เปิดฝากระโปรงของ Honda ก็อยู่ตรงนี้นะคะที่เปิดถังน้ำมัน เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันต่อเลยดีกว่านะคะด้านหลัง ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะก็สวยงาม นะคะ นี่เลยเบาะหลังพับ อย่างเรียบเลยนะ Honda Jazz นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะที่เบาะเนี่ยพับค่อนข้างเรียบเลยสามารถเก็บของนะวางที่นอนปิกนิกนะใครสายเดินทางนะบอกเลยว่า Honda Jazz จะตอบโจทย์มากๆเลยมีลูกเด็กเหล็กแดงนะคะก็นอนได้เลยนะคะด้านหลังนะ ไฟท้าย LED นะคะไฟท้าย LED นะ ก็ คิ้วโครเมียมนะคะคาดยาวนะคะตลอดด้านหลังของรถ Honda Jazz คันนี้เลยออกแบบมาค่อนข้างดีเลย Honda Jazz นะ Minor Change ตัวนี้เป็นโฉม GK นะคะ Honda Jazz 1.5 GK นะเป็นรถนิยมกันเลยก็ว่าได้นะเป็นรถวัยรุ่นเลยนะคะรุ่นนี้นะคะสภาพดีมากๆนะคะเดี๋ยวให้ดูรอยน็อตต่างๆนะคะตามฝากระโปรงหลังนะคะก็สภาพดีนะคะไม่มีถอดไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะรับประกันได้เลยจ้า นะคะสภาพดีนะคะคันนี้นะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาทต่อเดือนนะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 นะคะ นี่เลยจากเชื้อเพลิงคันนี้นะคะใช้น้ำมันเบนซินล้วนนะคะรองรับนะคะ E20 นะคะ E85 แก๊สโซฮอล E10 ได้หมดเลยนะคะ9195 นะคะดีนะคันนี้นะคะ สภาพดีมากๆนะสีเทาดำนะใครที่กำลังมองหารถ Honda Jazz อยู่นะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะสภาพรอบคันดีนะคะลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้ง่ายๆนะคะจองออนไลน์มาได้เลยนะเตรียมเอกสารนะจัดไฟแนนซ์ลูกค้านั่งรอที่บ้านเก๋ๆไปเลยนะคะเรามี marketing ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นหาลูกค้าถึงที่นะไม่พอส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านเลยตอนนี้นะคะ สะดวกสบายแน่นอนนะคะต่อการใช้งานนะคะเดี๋ยวพาชมห้องเครื่อง ห้องเครื่องนะคะของคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะคะเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะแต้มสีโรงงานอยู่ครบนะคะฝากระโปรงนี่เลยค่ะรอยน็อตฝากระโปรงน็อตเบ้าโช้คไม่เคยถูกการแกะแงะแกะไขแน่นอนนะดูได้เลยนะจ๊ะว่าเดิมหรือเปล่าเอ่ยนะเดิมแน่นอน 100% นะคะสติกเกอร์ตามอกจากโรงงานนะคะเม็ดอาร์คทุกอย่างสภาพสวยนะคงที่คงจุดแน่นอนค่ะนะคะซีลต่างๆทุกอย่างโรงงานหมดเลยนะคะ คานเดิมแท้จากศูนย์นะคะแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะคะแล้วก็ ของเหลวเนี่ยถ่ายให้หมดเลยนะจ๊ะไม่ต้องห่วงนะคะ สามารถมาลองขับรถได้เลยนะจ๊ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทยนะคะ95นะคะตั้งอยู่ในพื้นที่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งนะคะมาหาเอมมี่ได้เลยนะคะบอกเลยว่าโปรโมชั่นดีๆมีรออยู่นะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นเพิ่มมาใหม่ขับฟรีไปเลยนะจ๊ะ60 วันนะคะขับฟรีไปเลย60 วันลูกค้าท่านไหนสนใจก็จองล็อกโปรโมชั่นมาได้เลยนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะนะคะกับรถที่เพิ่งรีวิวไปนะ Honda Jazz 1.5 นะคะเป็นตัว V พัทนะเป็นโฉม GK ปี 2018 สีเทาดำนะเลขไมล์ 83,000 โลนะราคาอยู่ที่ 510,000 บาท ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์เอมมี่นะคะ 0967252736 นะคะ 0967252736 นะคะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์มาเลยก็ได้นะคะ add ไลน์เข้ามาคุยกันนะคะทักมาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะลิงก์ ID ไลน์มีด้านล่างใต้คลิปนะคะก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ